ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับตอนนี้ ก็จะขอนำวิปัสสนาญาณเก้ามากล่าวแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะว่าการพูดถึงเรื่องบารมีสิบทัศ ประกอบไปด้วยสังโยชน์ทั้งเก้าประกอบไปด้วยสังโยชน์สิบประการ ให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบ และได้พูดไว้ว่าการเป็นพระอรหันต์เป็นของไม่ยาก เป็นแต่เพียงว่าเราตัดขันธ์ห้าให้สิ้นไป เราหมดความเยื่อใยในขันธ์ห้าแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ถือว่าเป็นผู้พ้นจากความเป็น ผู้ที่จะต้องเกิดต่อไป การสรุปแบบนั้นก็เป็นการสรุปสำหรับท่านที่มีอุปนิสัยแบบอุคติตัญญู สำหรับท่านที่มีอุปนิสัยแบบวิปติตัญญูย่อมเป็นของยาก ต้องความว่าฟังคำอธิบายจึงจะมีการเข้าใจชัด ทีนี้แนวเจริญวิปัสสนาญาณที่องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคสอนเพื่อละกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร ได้กล่าวกันแล้วก็มีอยู่ประมาณสองสามในด้วยกัน แต่ว่าแต่ละในนั่นบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ก็มีอรรถอันเดียวกันคือต้องการตัดขันธ์ห้าเท่านั้น สำหรับวันนี้จะได้นำวิปัสสนาญาณเก้ามาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลาย โดยยามเช้าอย่างนี้เป็นเวลาที่มีอารมณ์สบายเวลาเช้ามืด เป็นการที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจะทำจิตใจของตนให้พ้นจากกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เพราะว่าเวลากลางวันก็ดี เวลาหัวค่ำก็ดีเรามีความเหนื่อยอ่อนจากงานงาน มาในระยะตอนเช้ามืดนี้เราพักผ่อนมานานแล้ว ตอนนี้ไปยาวธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่เรียกว่าวิปัสสนาญาณเก้า มาแสดงให้บรรดาท่านพุทธบริษัทได้รับทราบไว้ แต่ว่าการพูดนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพึงทราบ ว่าเป็นการแนะนำหัวข้อเท่านั้น ส่วนจากการที่จะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ขึ้นแก่บรรดาท่านพุทธบริษัท การที่จะปฏิบัติให้วิปัสสนาญาณมีกำลังก็ขอให้ท่านทั้งหลายต้องเข้าสมาธิจิต ทำจิตให้เป็นสมาธิให้มีอารมณ์สบายเสียก่อน ยกพรหมวิหารสี่ขึ้นเป็นเบื้องหน้าแผ่เมตตาไปในทิศทั้งปวง ถือว่าเราจะไม่เป็นศัตรูกับใครดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเหตุ การที่พระองค์องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จะทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ เวลานั้นถึงแม้ว่าพระยามารจะมารอบล้อมทำร้ายพระองค์ก็ดี ปล่อยสามนารียอดหญิงมาประบโลมในด้านราคะจริตก็ตาม ลูกสาวยั่วเย้าในราคะ แต่พ่อมาสร้างความการบันดาลเหตุแก่โทสะให้มันเกิดขึ้น เพราะเหตุแต่สามรายการนี้เป็นปัจจัยมาจากโมหะถ้าเราไปหลงในราคะความสวยสดงดงามก็ดี แล้วมีอารมณ์คล้องอยู่ในโทสะความโกรธความพยาบาทก็ดีก็ชื่อว่าเรามีความหลง ที่หากว่าจิตใจของบรรดาพุทธบริษัทปลงลงไปเสียได้แล้วตัดโลภะหรือว่าราคะโลภะความโลภราคะความรัก หรือว่าโทสะความหลงได้ก็เออขอโทษโทสะความโกรธได้ก็ชื่อว่าเราไม่มีความหลง เพราะเหตุทั้งสองประการหรือสามตามที่กล่าวมานั้นจะมีขึ้นได้ก็เพราะอาศัยความหลงเป็นสำคัญ ถ้าเราหมดความโลภหรือความรักหมดความโกรธความหลงมันก็ไม่มี ความจริงตัวหลงนี้ก็ไม่ต้องตัดแต่สองตัวมันหมดไป ต่อแต่นี้ไปเข้าเรื่องของวิปัสสนาญาณเก้า ญาณที่หนึ่งท่านเรียกว่า อุทยัพพยานุปัสสนาญาณ แปลว่ามีความกำนึง เห็นความดับและความเกิดของร่างกาย ตอนนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าให้พิจารณาดูว่าร่างกายของเรามันเกิดขึ้นในเบื้องต้น แล้วก็มีความดับไปในขั้นสุดท้าย เราคิดออกไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท อย่าไปนึกถึงความตายขั้นสุดท้ายเมื่อสิ้นลมปราณเสมอไป เราเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับ คือชีวิตในนาทีนี้ปรากฏและนาทีนี้ผ่านไปชีวิตนี้มันก็ดับ ลมหายใจเข้า เป็นอันเกิด แต่ลมหายใจออกถือว่าดับถ้าหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกลมปราณสิ้นไปเราก็ตาย นี่มันเกิดแล้วมันดับตลอดเวลา และยิ่งไปกว่านั้นความดับมันจะปรากฏชัดคือความเป็นเด็ก เล็กๆที่ไม่สามารถจะคลานได้ไม่สามารถจะคืบได้ไม่สามารถจะพูดได้ มันจะดับลงไปกลายเป็นเด็กที่เดินได้พูดได้ทำอะไรได้ และต่อมาความเป็นเด็กมันก็จะดับไป ความเป็นผู้ใหญ่มันก็จะเกิดขึ้นมาแทน นี่ความเป็นหนุ่มเป็นสาว นี่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวปรากฏขึ้นแล้วมีความเปล่งปลั่งร่างกายเต็มไปด้วยกำลังวังชา มีสติปัญญาสามารถเฉลียวฉลาดทำอะไรได้คล่องแคล่วต่อไปความเป็นหนุ่มเป็นสาวมันก็จะดับ วัยแห่งการกลางความเป็นคนกลางคนมันก็เกิดขึ้น เมื่อวัยแห่งความความเป็นคนกลางคนเกิดขึ้นแล้วต่อมาไม่ช้าวัยแห่งความเป็นคนกลางคนมันก็ดับความเป็นคนแก่เกิดขึ้น นี่พ่อคนแก่ดับตอนนี้ความเป็นผีมันก็เกิดขึ้น นี่พระพุทธเจ้าให้พิจารณาดูว่าชีวิตของเราคือร่างกายมันมีความเกิดและความดับเป็นปกติ และในที่สุดมันก็จะดับคือสลายไปเลยนี่พูดถึงร่างกาย ที่ได้กล่าวว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีความประสงค์เป็นอย่างนั้นแต่มันก็จะเป็นของมัน ท่านนั้นหลายก็ลองคิดดูว่าเราควรจะมัวเมาในร่างกายบ้างหรือไม่ ตอนนี้หากว่าบทนี้ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายมองไม่เห็นก็ดูสภาวะของคนตายเป็นสำคัญ ตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณตอนหนึ่งเป็นตัวหยาบหยาบ เราก็ต้องมองดูว่าคนที่เกิดแล้วมีความตายเป็นที่สุดจริงไหม สัตว์ที่เกิดมาแล้วมีความตายเป็นในที่สุดจริงไหม วัตถุต่างๆที่ปรากฏแล้วมีการสลายตัวไปในที่สุดจริงไหม อันนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทพิจารณาเอาเอง กรรมฐานที่เราควรจะใช้ในด้านสมถภาวนาควบคู่กับวิปัสสนาญาณข้อนี้ก็คือมรณานุสติกรรมฐาน ใช้มรณานุสติกรรมฐานควบคู่กันไป แต่ก่อนที่จะคำนึงถึงวิปัสสนาญาณก็ควรจะทำใจให้มีความสุข โดยอำนาจของสมาธิจิตก่อน เมื่อจิตมันมีสมาธิดีแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาให้ปรากฏ เมื่อพิจารณาไปแล้วถ้ายังเห็นไม่พอแต่ว่าจิตมันจะสั้นก็ดับความรู้สึกในการพิจารณาเสีย จับมาภาวนาและทรงจิตให้ให้หยุดในอารมณ์เดิมก่อนให้จิตสบายเป็นสมาธิ ทำสลับกันไปสลับกันมา นี่ถ้าเรามานั่งนึกกันอยู่ว่าถ้าความเกิดมามีแล้วมีความตายเป็นที่สุด และคนที่เขาตายแล้วเขาแบกอะไรไปได้บ้าง เมียแบกผัวผัวแบกเมียพ่อแม่แบกลูกลูกแบกพ่อแบกแม่ หรือคนทั้งหลายที่มีทรัพย์สมบัติแบกทรัพย์สมบัติไปเมืองผีกันได้ไหม ถ้ามันแบกไปไม่ได้เราจะติดอะไรอยู่อีกบรรดาท่านพุทธบริษัท คำด่าคำสรรเสริญของบรรดาคนทั้งหลายที่เขาสาปแช่งเรา หรือว่าการสรรเสริญที่เขายกยอปอปั้นให้เวลาที่เราตายเราแบกไปได้ไหมทั้งสองประการ ถ้าเรามีจิตชั่วเขาสรรเสริญว่าเราเป็นคนดี ตายแล้วเราจะไปนรกหรือสวรรค์ เราจะไปสวรรค์ตามคำเขาสรรเสริญหรือว่าเราจะไปนรกเพราะเราทำความชั่ว เป็นอันว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นเครื่องยึดในเมื่อเราจะตายแค่อย่างเดียว เราจะเป็นมวลนั่งนึกคำนึงถึงว่าไอ้ความโลภความโกรธ และความรัก ที่ว่ามันจะมีอะไรเป็นเราเป็นของเรามันจะมีที่ไหน คำสาปแช่งการประชดประชันทั้งหลายที่เขาด่าเราที่เขาเราใช้คำว่าเรานี่มันไม่ถูก ความจริงเขาด่าขันธ์ห้าคือร่างกายก็ร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราจะไปยุ่งอะไรกับมัน มันจะถูกด่าก็ด่าไปเพราะร่างกายมีสภาพสับปรับ เราก็ไม่คบมันอยู่แล้วนี่ร่างกายเมื่อใครเขาจะสาปแช่งเขาจะด่าก็ช่างอะไร วัตถุทั้งหลายที่เป็นที่รักที่ชอบใจของเราบรรดาท่านพุทธบริษัทมันเกิดแล้วมันก็พังมันต้องสลายตัว ถ้าบังเอิญมันจะต้องสลายไปเพราะเหตุใดเหตุหนึ่งที่เราไม่สามารถจะยับยั้งไม่ได้จะสร้างความเสียดายไปเพื่อประโยชน์อะไร นี่เป็นวิปัสสนาญาณข้อที่หนึ่งเป็นวิปัสสนาญาณหยาบ เราพอจะจับได้แล้วหรือยัง ถ้าจับตัวนี้ไม่ได้ก็วนอยู่แค่นี้ก่อนบรรดาท่านทั้งหลาย อย่าขยับไปข้ออื่นเอาให้มันช่ำตัดให้มันเสร็จนั่งอยู่ยืนอยู่นอนอยู่เดินอยู่ทำกิจการงานอยู่ หรือไปธุระที่ไหนก็มองคุณมองวัตถุทั้งหลายว่าสภาวะอย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็สลายตัว คนที่เดินอยู่ทำงานอยู่นี่เกิดขึ้นมาแล้วทุกคนไม่ช้าก็ตายหมดพังหมด และทรัพย์สินทั้งหลายที่เราเขากำลังทำอยู่นี่มันก็ต้องตกไปเป็นทรัพย์สินของบุคคลอื่นต่อไป นี่แนะนำให้ฟังแบบย่อๆ เข้าใจหรือไม่เข้าใจ ใช้บ่อยๆคิดบ่อยๆก็จะเห็นเอง นี่ญาณที่สองในวิปัสสนาญาณเก้าท่านกล่าวว่าภังคานุปัสสนาญาณ แปลว่าปรีชากำหนึ่งเห็นความดับ สำหรับญาณนี้มองความดับอย่างเดียวไม่มองความเกิด ย่อลงมาเสีย เห็นวัตถุอาคารสถานที่ต่างๆเขาสร้างใหม่ก็คิดว่าไม่ช้ามันก็พัง มันมีมีอะไรจีรังยั่งยืนเห็นนี่คนเดินสัตว์เดินผ่านหน้าเราก็คิดว่าพวกนี้ตายหมด เมื่อเขาตายแล้วเราล่ะตายไหม ถ้าตายแล้วเราแบกอะไรไปได้บ้างนี่ความเกิดมันไม่ดีแบบนี้ ความเกิดมันไม่ดีเพราะเกิดแล้วมันก็พัง สร้างขึ้นมาแล้วมันก็พังแต่เกิดแล้วมันก็ต้องสร้าง ถ้าไม่สร้างก็ไม่มีอะไรอยู่ไม่มีอะไรอาศัย ต้องหาปัจจัยเป็นเครื่องประคับประคองแต่ว่าเปล่า ประคองมันเท่าไรก็ตามมันก็สลายตัวมันก็พังไปหมด นี่เราจะมานั่งแสวงหาความเกิดเพราะอำนาจของความรักความโลภความโกรธเพื่อประโยชน์อะไร ที่เราจะเกิดมาเพื่อตายก็เพราะอาศัยความรักอย่างหนึ่งความโลภอย่างหนึ่งและความโกรธอีกอย่างหนึ่ง นี่ถ้าเราทิ้งสามตัวที่ได้เมื่อไรเราก็หมดการเกิด ทำไมจึงว่าอย่างนั้นท่านทำไมไม่ถามว่าความหลงทำไมจึงจะไม่พูด ที่ไม่พูดก็เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องพูดที่เรารักคนดีเราโลภอยากได้คนดีเราโกรธคนดีมันมาจากความหลง ถ้าทิ้งอาการทั้งสามอย่างนี้ได้แล้วตัวหลงมันจะมีมาจากไหน เอาอะไรมาหลงกันอีก ในเรื่องเมื่อเราหมดความรักความเยื่อใยในบุคคลและสัตว์วัตถุแม้แต่ร่างกายของเรา นี่ตัดความรักแม้แต่กายคือธาตุสี่ที่มาเป็นกายของเรานี่เราก็ตัดความรักมันเสีย ตัดความอยากมีอยากเกิดมันเสีย ตัดความโกรธที่มันเป็นร่างกายที่สับปรับ ไม่ทรงสภาวะตามความเป็นจริงไม่หยุดนิ่งไม่มีความกตัญญูไม่รู้คุณ ที่เราสงเคราะห์มันด้วยประการทั้งปวงอยากจะกินอะไรก็หาให้หนาวก็หาเครื่องอบอุ่นปกป้องมาให้ ร้อนก็หาเครื่องทำความเย็นมาให้ มันไม่สบายก็หายามารักษาโรคแต่ร่างกายมันเคยตามใจบ้างหรือเปล่า ร่างกายมันรู้คุณของเราบ้างหรือเปล่ามันก็เปล่า เมื่อเราไม่ต้องการให้มันป่วยก็จะต้องป่วยเราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตาย เราไม่ต้องการให้มันทุพพลภาพ เราต้องการให้ร่างกายแข็งแรงมีความผ่องใสของผิวพรรณมันก็ไม่เป็นไปตามใจเรา เมื่อกาลสมัยเปลี่ยนแปลงไปเวลาการล่วงไปมันก็เสื่อมทรามลงไปทุกทีนี่ร่างกายนี้ถ้าเป็นคนก็ถือว่าเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนในเมื่อคนที่ไม่รู้คุณคนเราจะไปคบทำไม คบแล้วก็มีแต่ความร้อนใจข้อนี้มีอุปมาชั้นใดแม้แต่ร่างกายของเราก็เหมือนกัน เราก็เลิกคบมันเสีย คบมันทำไมล่ะตามใจมันทุกอย่างแต่มันไม่เคยตามใจเรา นี่คิดเปรียบเทียบเป็นข้อนี้นี่ปัญญาตัวที่สองมองเห็นความดับใครเดินผ่านหน้าวัตถุเดินผ่านหน้าเห็นว่าพังหมดพวกนี้ไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีโอกาสที่อยู่คู่กับโลกต่อไปแม้แต่ร่างกายของเราก็พัง ในร่างกายของเรามันจะพังแล้วเราจะมีอะไรสำหรับความพังต่อไป แล้วเราจะเกิดต่อไปนะมันเป็นของดีหรือ ข้อนี้ก็ทิ้งกันไว้แค่นี้นี่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ในด้านสมถะภาวนา เอาเป็นตัวยึดเป็นเครื่องประคับประคองนึกถึงความตายไว้เป็นปกติอย่าไปนึกถึงว่าชาวบ้านเขาจะตายนะนึกถึงเราตาย เมื่อเมื่อเราจะตายที่อย่างเดียวแล้วใครนะจะมีประโยชน์สำหรับเรา นึกเท่านี้พอ นึกให้ไม่เห็นใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา เพื่อว่าอย่าใช้สัญญามากเกินไป นี่มายานที่สามพย ตูปัฏฐานญาณ ปีชากำนึงเห็นสังขารปรากฏเป็นของน่ากลัว มันน่ากลัวตรงไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัทคำว่าสังขารในที่นี้ก็หมายถึงว่าร่างกาย จะไปเอาสังขารในขันธ์ห้านะมันคนละเรื่อง สังขารในขันธ์ห้านั้นท่านเรียกหมายถึงอารมณ์ เนี่ยร่างกายของเรานี่แหละคือร่างกายของเรามันเป็นของน่ากลัวกลัวตรงไหนกลัวที่ความไม่แน่นอนของมันที่บรรดาท่านพุทธบริษัท มันหลอกหลอนอยู่ตลอดเวลา ร่างกายที่เราอาศัยมันก็หลอกเรามันบอกมันแข็งแรงมันมีสภาพดีมันยังไม่ตายมันยังไม่แก่ ดีไม่ดีตาขาวเป็นน้ำข้าวแล้ว มันก็ยังหลอกอีก แต่จะพูดไปตามส่วนนี้ว่าร่างกายมันหลอกหรือว่าใจของเรามันหลอก ถ้าจะพูดไปทางอีกทีก็คือร่างกายนี่เป็นของน่ากลัวก็เพราะว่าเราอาศัยอยู่กับมันไม่ช้ามันก็พัง ถ้ามันพังเมื่อไรถ้าเราไม่หาที่พึ่งใหม่มันก็จะไม่มีที่อาศัย กลัวตอนที่มันจะพังในบรรดาท่านพุทธบริษัท ได้ความหลงนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ร่างกายมันแนะนำให้มันหลงเรามันเลวเอง ร่างกายเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเราไม่ได้พิจารณา ร่างกายประกอบไปด้วยความทุกข์ทุกวันเราไม่ได้พิจารณานี่เรามันระยำเองความเลวของเราเอง นี่พระพุทธเจ้าแนะนำสอนให้กลัวร่างกายเพราะกลัวที่มันไม่ทรงตัว มันเปลี่ยนแปลงมันทำการสลายตัว เรียกว่ามันมีการทรุดการโทรมอยู่ตลอดเวลามันหาสิ่งที่ปรากฏจริงๆไม่ได้ กลัวมัน เมื่อกลัวแล้วทำยังไงคิดว่าชาตินี้เราเกิดมาชาติก่อนๆเพราะเราโง่ เราจึงแสวงหาร่างกายแล้วก็มีร่างกายขึ้นมาได้ ในการที่เราจะมีร่างกายขึ้นมาได้ก็เพราะความเมาในร่างกายเรารักในกาย พออยากได้กาย และใครเขาทำอะไรกายก็ยึดถือกายเป็นสำคัญโกรธเขา เนี่ยการที่มัวเมาแบบนี้มันจึงเป็นเหตุให้เรามีกาย นี่ต่อแต่นี้ไปแต่ว่ากลัวมันซะแล้วแล้วก็จงกลัวต่อไป ร่างกายนี้น่ากลัวกลัวความพังของมันกลัวความไม่เที่ยงของมัน กลัวความสกปรกโสมมของมัน ตอนนี้เอาตรงไหนกันดีและบรรดาท่านพุทธบริษัท เอากายคตานุสติกรรมฐานในสมถภาวนา และสุภกรรมฐานในสมถภาวนา และก็มรณานุสติกรรมฐานในสมถภาวนา มาพิจารณารวมกันเป็นวิปัสสนาญาณด้วย จะจะช่วยกันชี้เหตุชี้ผลว่าร่างกายมันน่ากลัวตรงไหน ความจริงไม่น่ากลัวอย่างเดียวมันน่าเกลียดซะด้วย นี่ช่วยกันคิดช่วยกันพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็จะตัดความรักความโลภความโกรธเสียได้ เนี่ยแต่มาไม่พูดถึงความหลงก็ทราบกันอยู่แล้วนี่ถ้าตัดเหตุสามรายการได้ตัวหลงมันก็ไม่เหลือ ตอนนี้มาวิปัสสนาญาณข้อที่สี่ อาทีนวานุปัสสนาญาณปรีชากำนึงเห็นโทษ ให้เห็นโทษของร่างกายคือขันธ์ห้าว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้แก่ร่างกาย มันมีแต่โทษอย่างเดียวตั้งแต่เราเกิดมาแล้วเราเคยเห็นมีอะไรเป็นคุณบ้างบรรดาท่านพุทธบริษัท มันไม่มีอะไรเป็นคุณเลยนี่ร่างกายของเรา เอามองพิจารณาหาความเป็นคุณก็ไม่ให้เกิดขึ้นที่ ว่าเกิดขึ้นมาแล้วนับตั้งแต่วันแรกคลอดออกมาจากครรภ์มารดา เรากระทบกระทั่งกับอากาศที่แรงกล้า ปรากฏว่าเจ็บแสบไปทั้งร่างกายร้องจ้ามีทุกขเวทนา อันนี้มันเป็นคุณและเป็นโทษ เจ็บแสบไปทั้งตัว พยาบาลปัจจุบันในแพทย์ปัจจุบันเขามีความฉลาด เด็กออกจากครรภ์มารดาใหม่ๆรีบเอาสำลีเข้าไปห่อไว้อุ้มให้ความอบอุ่น โดยการอยู่ในครรภ์ของมารดาร่างกายไม่เคยกระทบอากาศ รับความอบอุ่นจากธาตุไฟจากของมารดามีความสุข นี่มากระทบความเย็นความร้อนเข้าเพราะผิวมันใหม่ประสาทมันใหม่ยังไม่เคยชิน อาการเจ็บแสบมันก็ปรากฏจึงเกิดอาการร้องขึ้น นี่เป็นหมอตำแยชาติสมัยปัจจุบัน ถ้าหมอตำแยสมัยโบราณยิ่งไปกว่านั้นอีก ทั้งเจ็บทั้งแสบร่างกายนี่ยังไม่พอพอออกมาแล้ว ท่านหมอตำแยก็รีบเอาน้ำเข้ามาล้างมันก็เกิดความหนาวจัดแสบร่างกายเหมือนกับเวลาที่หน้าหนาวจัดจัด หนาวจัดจัดจะมีทางผิวกายจะเครียดจะเจ็บไปทั้งตัว แต่ว่านั่นเราชินกับความหนาวเสร็จแล้วนี่เรายังไม่ชินมันออกใหม่ๆนี่มันเจ็บหนัก อาการเจ็บอาการปวดมันเป็นโทษหรือมันเป็นคุณ และออกมาแล้วความหิวปรากฏ ความหิวนี่มันเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าความหิวอาการเป็นยังไง แต่ถ้ายังไม่ได้กินอะไรยังหิวอยู่เรามีความสุขหรือความทุกข์ ถ้ามันเป็นความทุกข์มันก็เป็นโทษถ้ามันมีเป็นความสุขมันก็เป็นคุณ มันก็ต้องเป็นโทษที่จะตอบกันอย่างอื่นไม่ได้ หน้าการปวดอุจจาระปัสสาวะปรากฏอีก ถ้าเราไม่ได้ถ่ายอุจจาระไม่ได้ถ่ายปัสสาวะจะมีความรู้สึกเป็นยังไง จะมีความสบายใจหรือว่ามีการเครียดทางใจ นี่ถ้ากำลังเป็นเด็กถ่ายอุจจาระมายังเคลื่อนตัวไม่ได้ถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดตัวเองความเหม็นปรากฏ ประสาทมันยังใหม่มันก็มีอาการกระทบแรง เหม็นจัดเอาประสาทใหม่หรือประสาทเก่าก็ตามทีไปนั่งอยู่ในส้วมที่มันมีกลิ่นเหม็นจัดจัด เราจะมีความรู้สึกเป็นสุขและเป็นทุกข์ เห็นว่ามันเป็นคุณและมันเป็นโทษ ต่อมาความป่วยไข้ไม่สบายปรากฏ มันสบายไหมคนป่วย เอาละนึกเอาเองก็แล้วกันว่ามันเป็นคุณหรือมันเป็นโทษมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ นี้ต่อมาความแก่ปรากฏตาเคยดีหูเคยดีตาก็มองไม่เคยเห็น หูก็ฟังอะไรไม่ค่อยได้ยิน มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ร่างกายที่มีอาการแข็งแรงกับเปรี้ยเพลียลงไปเพราะความเฒ่าชราเข้ามาถึง ทำอะไรไม่ค่อยจะไหวต้องอาศัยคนอื่นการยืมมือจมูกคนอื่นเขาหายใจมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ต่อมาความพลัดพรากของรักของชอบใจปรากฏเพราะอาศัยกายเป็นต้นเหตุถ้าไม่มีกายมันก็ไม่มีของอย่างนี้ สิ่งที่เรารักจากไปพลัดพรากจากกันไปมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ เอาละสรุปกันง่ายๆว่าความตายปรากฏถูกเขาด่าเขาว่าก่อนเขานินทาเขาให้ร้าย มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ในที่สุดเมื่อความตายจะเข้ามาถึงมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ถ้ามันเป็นทุกข์มันก็เป็นโทษ ถ้ามันเป็นสุขมันก็เป็นคุณ อันนี้ก็ขอให้พระโยคาวาจรทั้งหลายเรามาพิจารณากันเองก็แล้วกัน มองดูว่าร่างกายมันเป็นโทษหรือมันเป็นคุณมันเป็นสุขหรือมันเป็นทุกข์ ถ้าจะไปนั่งแนะนำบอกมันเป็นโทษจ้ะ แบบนี้อยู่เสมอแล้วก็ก็อย่าพากันคิดว่านี่เราไม่ได้ใช้ความคิดของเราเลยนี่ <coughs> เมื่อนั่งแนะนำให้เชื่อกันอยู่ตลอดเวลานี่มันจะมีประโยชน์อะไร ได้ขอบรรดาพระโยคาวจรทั้งหลายองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเวลาที่พระองค์สอนพระองค์ก็ไม่เคยบอกว่าจงเชื่อเถิดที่ตถาคตพูดนี้ มีแต่องค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาทรงตรัสว่าเมื่อเราตรัสไปแล้วพูดไปแล้วจงอย่าเพิ่งเชื่อ ตั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเชื่อก่อนไปอันนี้อธิโมกขศรัทธาจัดว่าเป็นความโง่เราไม่สรรเสริญ เมื่อท่านทั้งหลายฟังแล้วจงใช้ปัญญาพิจารณาดูก่อน ถ้าวาจาที่เรากล่าวไปนี้มันเป็นคุณ เธอจึงเชื่อ แต่ว่าวาจาที่เรากล่าวนี้มันเป็นโทษหรือไม่เป็นความจริงตามที่เรากล่าวเธอจงอย่าเชื่อ นี่พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ เมื่อเราพิจารณาไปเราก็หันไปดูบารมีเสียด้วย ช่วยเอาบารมีทั้งสิบประการเข้ามาประคับประคองใจให้ใจมีกำลัง ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทใช้บารมีทั้งสิบประการประคับประคองอยู่ตลอดวัน การเจริญวิปัสสนาญาณมันก็ไม่เกินเจ็ดวันเราก็เป็นพระอรหันต์ได้ นี่เราพูดกันตามความจริงของนักปฏิบัติทั้งหลายที่ท่านปฏิบัติกัน เร็วเกินไปไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท หากว่าท่านบอกว่าเร็วอาตมาก็จะบอกว่าช้าเกินไป หากว่าท่านทั้งหลายมีบารมีทั้งสิบประการครบถ้วนเป็นปรมัตถบารมี เพียงแค่ใช้เวลาที่อาตมาพูดนี้ฟังแล้วก็ได้สำเร็จอรหัตผล ก็เวลาประมาณใกล้ครึ่งชั่วโมงแค่นี้ก็ยังถือว่าช้าเกินไป ที่เรายังจะทำกันไม่ได้แม้แต่ฌานโลกี ถ้าจะไปพูดกันบอกว่ามีบารมีแล้วก็มันหนักใจนัก <coughs> ในความจริงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเห็นจะทรงรับรอง ว่าคนที่สนใจในด้านสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาต้องมีบารมี อาตมาเห็นว่าคนไม่มีบารมีเกิดมาเป็นคนไม่ได้ แต่ว่าท่านทั้งหลายจะรู้จักใช้บารมีให้เป็นประโยชน์หรือไม่นั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าบารมีนี้องค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดากล่าวว่าเป็นกำลังใจ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่จะพูดก็หมดเสร็จแล้ว สำหรับ วิปัสสนาญาณตอนนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล <coughs> จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี